สาวเล่นตามเทรนด์ฮิตให้ ChatGPT เปลี่ยนเจ้าตูบเป็นมนุษย์ออกมาสุดคุ้น พีคดูคล้ายสามีเฉยข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวเมื่อเร็วๆนี้ค่ะมีเทรนด์ฮิตบนโลกออนไลน์ที่ผู้คนใช้ ChatGPT เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงให้กลายเป็นมนุษย์สาวคนหนึ่งอยากลองสนุกดูบ้างแต่เมื่อเห็นผลลัพธ์กลับทำให้เธอตกใจมากสาวเจ้าของบัญชี TikTok รายหนึ่งเธอได้เล่าว่าเธออยากรู้ว่าลูอี้ชิวาว่าวัยสิบขวบของเธอจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรถ้าเป็นคนผลลัพธ์ที่ได้คือภาพชายผมสีน้ำตาลมีหนวดเคราสวมเสื้อสีเบจดูดีมีสไตล์ไม่น้อยสิ่งที่ทำให้เธอตกใจก็คือรูปที่ได้นั้นเหมือนกับนิวส์สามีของเธอมากทั้งทรงผมหนวดเคราแม้กระทั่งสไตล์การแต่งตัวที่คล้ายคลึงกันหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตหลายคนเอ่ยแซวถามถึง reaction ของสามีกันเพียบดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือผู้ชายคุณก็มีสเปคคล้ายกันหมดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอยากรู้ว่าสามีคิดอย่างไรกับเรื่องนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดูเหมือนว่าเรื่องที่สุนัขกับเจ้าของมักจะหน้าตาคล้ายกันนั้นเป็นเรื่องจริงขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ